หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บิงบิงตื่นเร็วบิง บิง บิงตื่นบิง บิงครับ ได้เวลาไปออกไปสำรวจข้างนอกแล้วข้างนอกมืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ความมืดน่ากลัวมากไปดูกันไหม หนูกล้าไปไหม กล้าไปเดินเล่นข้างนอกตอนกลางคืนตี 3ไหมตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วนะพี่แป้งบอกว่าห้ามออกไปไหนตอนตี 3น้องบิงกล้าไปไหม
ใช่ใช่ใช่
ไบร์ ทกล้าไปไหม
ตอนตี 3:13
ใช่ตี 3:13 นาทีห้ามออกจากบ้าน ถ้าใครตื่นมาเวลานี้ต้องรีบหลับเลยนะ ไปไหม
แล้วก็จะเจอผี
เฮ้ยห้ามพูด ห้ามพูดถึงผอพึ่งสระอีห้ามพูด น้องบิงกล้าไปไหม ไปลุกสิ ไบร์ทกล้าไปไหมเอ้ย ให้บิงไปคนเดียวเหรอ ไป แล้วบิงกล้าไปอ่ะ ไปงั้นเราออกไปดูครับ อุ้ย ดูสิทุกคนไปเป็นเพื่อนบิงเหอะ
เอาตุ๊กตาไปด้วย
เอาตุ๊กตาไปด้วยเผื่อความน่ากลัวอุ้ย เหมือนมีเสียงเด็กกรี๊ดอ่ะไบร์ทเอาตัวอะไรไปปลากระเบน
ตุ๊กตาปลากระเบน
บิงเร็วบิง
แล้วมันไม่ใช่เสียงคนนั้นด้วยนะ
อุ้ยข้างนอกยังมีไฟสว่างอยู่นะ แต่ตรงนู้นน่ะเริ่มมืด บิงบิงบิงเอาตัวอะไรไป
ไม่ใช่เสียงคนนั้นด้วยนะแค่แบ
มีแค่แบร์ไบร์ท ปลากระเบนน้องไบร์ทครับเราจะไปให้ไกลๆเลยนะเราออกไปบนถนนเลยไหมล่ะ เราไปดูบนถนนกันเด็กๆเดินเดินจับมือกันไว้บิงไบร์ทจับมือกันไว้สิ จับมือพ่อก็ได้
แล้วหนูอะ
หนูบิงกลัวไหมล่ะ หูยดูตรงถนนมืดมากอะดูป้ายสิตรงไหน เขาบอกว่า Silver House อันนี้เป็นบ้านสวน Golden House มีหลายทางเลยเราจะไปทางไหนดี อุ้ยทุกคนตรงนู้นมืดมาก เราไปดูข้างหน้านั้นไหมข้างหน้านั้นเหมือนมีไฟอะไรไม่รู้อะมีไฟเขียวไฟแดงด้วยอุ้ยตรงนั้นเป็นสี่แยกไฟแดง
กลัวมากมันเปิดเองอ่ะเปิดปิดเองอ่ะ
ไฟอะเหรอ อุ้ยไฟมันกระพริบอุ้ยใครยืนอยู่อะ เฮ้ยบายบายอย่าวิ่งบายอย่าวิ่ง เห็นไหม พ่อแบงค์เห็นคนยืนอยู่จับมือพ่อมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอุ้ยเขาเป็นตำรวจ ไปเจอตำรวจไม่ต้องกลัวตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ เอ้าทำไมเขาไม่เปิดอ่ะอุ้ยรอดไปเลยรอดไปเลย เจอตำรวจแล้วเจอตำรวจแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงบายบายคุณตำรวจครับคุณตำรวจเอ้า ทุกคนนี่มันหุ่น ตำรวจปลอม
พ่อมีตัวนั้น
ไหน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 
หนีเอา
อุ้ยอันนี้ตุ๊กตาหมีไม่น่ากลัว แล้วทุกคนดูสิเขามีรูปภาพสุนัขวิ่งไล่ตามอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยสุนัขวิ่งไล่ตามขโมยเห็นไหมมีขโมยอยู่ตรงนั้น ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับเป็นเขาใหญ่อาร์ทีที่นี่จะมีต้นไม้สวยมากแล้วก็เป็นอาณาจักรที่คล้ายๆเป็นรูปปั้นเยอะมากไม่มีคนจริงเลยอะ ที่นี่มีคนจริงๆไหมอะ ดูสิตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นป้ายเขาบอกให้เลี้ยวขวานะถ้าเลี้ยวขวาจะกลายเป็น State Park
สีแดงๆอ่ะ
ไหน
ตรงป้ายอ่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นป้ายขึ้นสนิมเหรอ โอ้ยห้ามไปทางนั้นนะนี่ดูสิตรงนี้ก็เป็นหุ่น
น่ากลัว
ใช่ตรงนี้เป็นรูปปั้นทหารน่ากลัวส่วนตรงนี้เป็น ตู้โทรศัพท์เหรอ โห เด็กๆนี่เก่งมากเลยนะเดินมาไม่กลัวเลย
แต่ว่า
ได้เข้าไปได้โทรหาปู่ได้
พี่ว่าอย่าโทรนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นเสียงแบบน่ากลัว
อ๋อห้ามโทรศัพท์ผีเหรออุ้ยห้ามพูดพ่อลืมอีกแล้วห้ามพูด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะไบร์ทถือไบร์ทลองฟังที่มีเสียงอะไรไหม บิงลองฟังดิ ลองฟังสิบิง ถ้าเรากดเบอร์ 9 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 ตัวมันจะมีเสียงแปลกๆอุ้ยอุ้ยบิงไม่เอาไม่เอาไปดีกว่าปะ มันมีเสียงแปลกๆมันปิดเองมันปิดเองเด็กๆเรายังไปไม่ถึงข้างหน้าเลยนะพ่อแบงค์จะพาไปดูต้นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทย
มันปิดเอง
เด็กๆตามพ่อแบงค์มาต้นไม้ต้นนี้ราคา1 ล้านบาทนี่ครับทุกคนต้นไม้ต้นนี้แหละแพงมากๆเดี๋ยวพ่อแบงค์จะอ่านให้ฟังว่ามันชื่ออะไร เห็นย่างไบร์ท เนี่ยต้นนี้แล้วสวยมากๆเลยนะ นี่ต้นไม้ต้นนี้นะครับอายุ 150 ถึง 200 ปีต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสนดำ โอ้
150 ปีเลยเหรอ
ใช่150 ปี
พ่อดูสิ
เกิดมานานมากแล้วอะ
ก้อนหินเป็น
ขนาดก้อนหินยังสวยเลยอะก้อนหินเป็นสี่เหลี่ยมดูสิ แล้วทุกคนครับพ่อแบงค์เจอหุ่นอันนี้เหมือนจะน่ากลัวแต่ก็น่ารักนะนี่ตามพ่อแบงค์มา เนี่ยหุ่นตัวเนี้ย เป็นตัวตลกอะ เหมือนในเกม Roblox เลยอะดูสิ เนี่ยดูตาเขาสิ อุ้ยอย่าแกล้งเขาสิ ดูสิ หุ่นเขามีชีวิตปะทำไมปากเขาเป็นสีแดงอะ เด็กๆกลัวไหม พ่อแบงค์อยากจะบอกนะทุกคนว่าเด็กๆไม่ต้องกลัวเพราะว่า เขาเป็นหุ่นปลอมทุกคนเลยไม่มีผีผีไม่มีจริงบนโลกส่วนตรงนู้นนะครับเป็นทางไปไหนไม่รู้อะแต่เราไม่อยากไปดีกว่าเนาะบิงนะ ใช่ถ้าเราไปตรงนั้นน่ะเรากลัวว่าจะกลับไม่ได้ไงตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านเขาใหญ่อาร์ทีข้างในนั้นจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีบ้านพักใช่บ้านหลังใหญ่ ส่วนของเราจะพักอยู่บ้านหลังเล็ก
เรามาขี่รถกันไหม
ตรงนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะไบร์ทจำได้ไหมเนี่ย
รถจี๊ป
ใช่รถจี๊ปใคร
จี๊ปแม่
<laughs> รถจี๊ปรถจี๊ปไม่จิ๊บที่บ้านเราก็มีปลาฉลามใช่ไหม
ใช่มาดูสิ
งั้นพาไปดูปลาฉลามได้ไหม
มีไฟสีเลือดด้วย
โอ้สระว่ายน้ำเราเปลี่ยนสีได้ทุกคนสีน้ำเงินสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าสีเลือด อุ้ยสระว่ายน้ำเป็นสีเลือด นั่นไง
พ่อ
เดี๋ยว
แล้ว
เด็กๆเด็กๆเดินมากับพ่อได้ไหม
อยากกินปลาฉลามอ่ะ
พ่ออยากไปดูปลาฉลามแล้วก็อยากดูสระว่ายน้ำสีเลือด อุ้ยปลาฉลามอยู่ตรงต้นไม้เนี้ย ปลาฉลามมาอยู่ใกล้เรามากเด็กๆกล้าขึ้นปลาฉลามไหมครับ
แต่ขึ้นสระว่ายน้ำได้ไหมแต่
ได้อ่ะ
เปลี่ยนชุดแล้วอ่ะ
บิง เอานี้พ่อถือให้ โอเคแบมาอ่ะบิงขึ้นสิ บิงกล้าขึ้นปากนะครับทุกคน
แล้วบิ๊กจะกลับมายังไงอ่ะ
อุ้ยทุกคนบิงนั่งยองๆไว้
พ่อแล้วบิ๊กจะกลับมายัง
เฮ้ยบิงลอยได้พ่อจับได้ไบร์ท พ่อจับได้
ให้พี่เขาช่วยเหรอ
ใช่พี่เขาช่วยบิงได้มาเดี๋ยวพ่อดึงกลับได้เห็นไหมบิงไม่ต้องกลัวเห็นไหมพ่อจับถึงบิงไม่ต้องมาเห็นไหมพ่อจับถึง ไบร์ทอยากขึ้นไหม ไบร์ทอยากขึ้นไหมเห็นไหมจะมาถึงแล้วบิงไม่ต้องกลัวเพราะว่าพ่อไม่ให้บิงไปไกลหรอก นี่เห็นปะบิงกลับมาแล้วปลาฉลามนี่มันเป็นปลาฉลามแบบลอยได้เก่งมากเลยน้องบิงเอาไป นี่แล้วตรงนี้มีน้ำไหลด้วยทุกคน น้ำไหลเป็นสีคอยดูนะอันนี้สีอะไร สีเขียวต่อไปเป็นสีอะไรรู้ไหมสีฟ้า ต่อไปเป็นสีอะไรรู้ไหม สีน้ำเงิน ต่อไปเป็นสีอะไรรู้ไหม
ม่วง
อุ้ยเริ่มไปกลายเป็นสีฟ้าอีกแล้ว
สีเขียว
อุ้ยกลายเป็นสีเขียวแต่ว่าสีแดงที่คล้ายๆเลือดอะยังไม่มีนะ
ใช่ใกล้มีแล้วใกล้มีแล้ว
มีไหม ใกล้แล้วใกล้แล้วกลายเป็นสีม่วงแล้ว อุ้ยทุกคนสวยมาก
สีเลือดใกล้มาแล้ว
สีเลือดมันไม่มีแล้วแน่เลยอะ เหมือนมันไม่มีแล้วนะเราต้องไปดูข้างบนนู้นหรือเปล่าไปเราขึ้นข้างบนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้กลายเป็นนั่นไง มันกระพริบแล้ว
พ่อมันกลายเป็นสีเลือดแล้ว
ใช่มันเป็นสีแดงแล้ว ทุกคนมองเห็นไหม
เฮ้ยพี่ไบร์ทอย่าไปจูบ
พี่ไบร์ทอย่าเอามือลงไปมันเป็นคืนพระจันทร์อะไรนะ
พระจันทร์แดงเดือด
มันเป็นคืนแดงเดือด มาเร็วขึ้นมาข้างบนกัน ตรงนี้มีสไลเดอร์นี่สไลเดอร์น่าเล่นมากโอ้ถ้ามองข้างบนเนี้ยเราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเขามีไฟเยอะมาก โอ้โหเขาเป็นสีเลือดนานเลยเหรอ โอ้สว่างแล้วสว่างแล้วไปเรากลับห้องกันเถอะเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วแล้วเราก็ เดินทั่วครบรีสอร์ทแล้วที่นี่สวยไหมครับทุกคนระหว่างทางเดินกลับอ่ะเราก็เจอบอลลูนด้วยนะแต่ว่าบอลลูนอ่ะเราจะพาไปดูพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เราดูหมดแล้วป่ะเดี๋ยวบิงจะรีวิวบ้านหลังที่บิงชอบไหน อ๋อหลังนี้เขามีเปลนั่งใช่ไหม ไหนแขว่งให้ดูซิ อ๋อหนูชอบหลังนี้ ใช่ใช่พ่อก็ชอบบิง บิงเห็นหน้าเราเลยเราเห็นสองคนเลยแต่พี่ไบร์ทอยู่ไหนอะ ฮะ พี่ไบร์ทจะมาแล้วพี่ไบร์ทมาแล้วเย่ตอนนี้เราก็อยู่กัน3คนแล้วไบร์ทมองกล้องเห็นไหม นี่
ถ่ายตุ๊กตา
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเราแล้วเราสำรวจแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวเนาะเพราะว่าผีไม่มีจริงงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลัง
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ถ้าใครชอบแบบ บ๊ายบายอันนี้ถ้าใครชอบแบบน่ากลัวน่ากลัวมันดูคลิปนี้ได้เลย
บายบายปิดคลิปหน่อยบาย